แถวขอนแก่นนี่แหละแถวบ้านผมนี่แหละ
อืม
มันมีคดีข่มขืนเด้อ
ครับ
สาวตาบอดถูกข่มขืนเด้อ
เอาผู้ใดไปเฮ็ดบาปแล้วแท้
เออนั่นแหละบาปแท้เนาะ
บาป
บาปอยู่แล้ว
อืม
สาวตาบอดไปแจ้งความอยู่โรงพัก
ครับ
เออแล้วก็ตำรวจก็ถามสาวตาบอดว่าเอ๊ะ
อืม
จำเบาะแสอะไรได้บ้างไหมเรื่องคนร้ายเนี่ยที่ไปข่มขืน
เออ ครับ
สาวตาบอดว่าโอ้ มันมีสามคนค่ะ
อืมมีสามคน
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้ตำรวจก็ถามว่าคิดได้จังไดนะ
ครับ
สาวตาบอดว่าไอ้คนแรก
อืม
น่าจะรับราชการ
หืม
น่าจะรับราชการ
โอ้เป็นหยังจังวางสั่นครับ
สาวตาบอดบอกว่าเพราะว่ามันมักเลียแขนเลียขา
โอ้
แล้วก็ทำทำยุดยุดอยู่หันแหละ
โอ้ลักษณะเบิ่งลักษณะแล้ววันต่อ
แม่นครับ
น่าจะเป็นราชการ
แม่นครับ
โอ้โห
ชอบเลียเลียแขนเลียขา
เออ
ทำทำยุดยุดไปเรื่อยๆเลย
นั่นน่ะ มันเป็นจังซั่นติ
บ่ต่อเนื่องเลยแหละเดี๋ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวก็เศร้า
เออ ครับอืม
เออ ตำรวจก็ถามอีกเร็วคนที่สองเลย
อืม อ่า
เออสาวตาบอดโทรบอกโอ้ คนนี้น่าจะเป็นหมอเนี่ย
เออเป็นไง
เพราะว่ามันมัก คว่ำ
เออ
มักจับนู่นจับนี่มักบอดให้นอนง่ายนอนคว่ำ
โอ้ เออ
เนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาเรื่อยๆนั่นแหละ
เออโอ้พลิกไปทั่ว
เออนี่แหละ
อืม
น่าจะเป็นหมอเป็นมาเด้อ
หมอสั่งเขาพลิกหน้าพลิกหลังเด้เนาะเออ
แม่น แต่นั่นตำรวจก็โอ้เรียกคนสุดท้ายคนที่สาม
ครับ อืม
สาวตาบอดบอกว่าโอ้
ครับ
น่าจะทำงานไปรษณีย์
เออ
เพราะว่าเข้ามาก็เลียเลยแสดงว่าอยู่แผนกเลียสตัมนี่แหละ
น่าจะเฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์
แม่น
แผนกเลียสแตมป์
แม่นั่นแหละ
เข้ามาก็เลียเลย
นั่นแหละ
<laughs> โอ้ยเท่านี้แหม
บ บลัง